ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะครับ อาจารย์ผู้ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับ ซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับ วันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับ ให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ ยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดี มหาจักรมหาอุดราชาโชค เพื่อเสริมดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับ ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ คนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับ เป็นช่วงที่ใส่ใจนะฮะ กับเรื่องของการตกแต่งบ้านนะครับ หรือมีมุมของการสำนึกสำนึกนะ รักบ้านเกิดนะฮะ อารมณ์แบบอาจารย์ทำงานอยู่กรุงเทพมานานนะครับ อยากที่จะกลับบ้านไปทำงาน จังหวัดเกิดของตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ บางคนบอกอยู่เชียงใหม่นะ แต่จริงๆตัวอยู่เชียงรายมาทำงานเชียงใหม่มานานแล้ว อยากจะกลับไปเชียงราย เออ อย่างนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงในขณะนี้อาจจะแปลว่า หนึ่ง กลับไปเยี่ยมญาตินะ สอง นะ กลับไปอยู่เลยนะครับ บางคนบอกไปเกษียณแล้วพอกันทีอาจารย์ หกสิบ กว่าแล้วนะ นะ ก็มีมุมของการที่อยากที่จะกลับบ้านเก่า กลับบ้านเก่าไม่ไม่ได้แปลว่าตายนะคุณนะ เออ แปลว่าเออกลับไปอยู่ชีวิตแบบนะ สบายๆนะฮะ นะ ก็จะเป็นการดีนะครับ หรืออาจจะแปลว่าณช่วงขณะนี้ครับ มีจริตอยากที่จะตกแต่งบ้านนะครับ อยากที่จะซ่อมบ้านนะครับ นะ รีโนเวทบ้านนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นการดีนะครับ แต่ถ้าเรามองครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับโอกาสทางธุรกิจนะครับ เรื่องของการงานเนี่ย ในช่วงจังหวะตอนนี้ครับ ใครที่ต้องการที่จะ อยากจะริเริ่มนะฮะธุรกิจนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงปัจจุบันนี้มีมุมของการขยับขยายเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นครับ อาจารย์ผู้ขอการันตีเลยนะครับ ดวงชะตาชีวิตนะฮะเป็นช่วงฟ้าเปิดนะครับ ในเรื่องของการงานนะ ติดต่อเจรจาอะไรก็ตามทีนะ โล่งปลอดโปร่งนะครับ ได้เซ็นสัญญานะทำธุรกรรมอะไรมีมุมของความคืบหน้าอย่างแน่นอนครับ แต่เรื่องของการเงินล่ะนะ ถึงเงินเข้ามันจะคึกคักครับ แต่พื้นฐานดวงครับ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายจ่ายนะ มันก็คึกคืนนะฮะตามไปด้วยนะครับ ซึ่งในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ยช่วงต้นเดือนนะฮะจนถึงช่วงกลางเดือนนะฮะ สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยดาวการเงินยังโคจรอยู่ในภพอริอยู่นะครับ ก็แปลว่ามีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายเงินนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พอสมควรนะครับ เสียกับเรื่องนะที่ไม่เป็นเรื่องก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ เอาเงินเนี่ยไปลงทุนนะต่อเติมเสริมแต่งบ้านรีโนเวทบ้านก็จะเป็นการดีเป็นการแก้ดวงที่ดีนะฮะต้องบอกงี้ครับ แต่พอเข้าช่วงนะฮะ กลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วสถานการณ์ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับ รายรับ ของดวงนี้ก็จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับผมในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับนะ ขี้หมูลาขี้หมาแห้งนะฮะนะจุกจิกกันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับต้องใช้คำนี้นะแต่ว่าตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่ครองหรือคนรักนะครับยังมีตำแหน่งของความมั่นคงอยู่นะครับในหลักของโหราศาสตร์ครับดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนั้นนะฮะมีตำแหน่งเด่นณขณะนี้ใครที่เป็นโสดอยู่นะครับก็จะมีโอกาสเจอเจอความรักเนี่ยที่ถูกใจใช่เลยเข้ามานะฮะแต่ว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะหยุมจิ๋มบ้างเล็กๆน้อยๆในช่วงของการเริ่มจีบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามทีที่รู้สึกว่าอาจารย์เหงานะเป็นเดือนของแห่งความรักนะครับอยากที่จะมีความรักนะฟุ้งฟิ้งกับคนอื่นบ้างก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ถ้าวาสนาดวงเดิมของคุณไม่ได้แย่ส่วนใครก็ตามทีนะครับที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วนะครับในหลักของโหราศาสตร์ครับถือว่าช่วงนี้ครับก็คู่ครองก็อาจจะเรียกร้องความสนใจค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคุณก็นะทำตามเขานะก็จะเป็นการดีก็จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณในช่วงนี้นั้นไม่มีมุมที่จะมีปัญหาอะไรนะครับผมในช่วงปัจจุบันนี้ครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากนัดหมายดูดวงกับอาจารย์ไปส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster ขึ้นหน้าจอของท่านแล้วณขณะนี้นะครับ